อะไรต้นไม้อะไรก็นี่ไงต้นไม้ เปิดทำไม
มันยังไม่เปิด
มันก็เป็นอย่างนี้ของมันอยู่แล้วเนี่ย จออะไรอีก
ไม่
เนี่ย
ยังไม่เป็นยังมาแก้มาแก้ปริศนาก่อนเนี่ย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 
มันก็เป็นอย่างนี้ของมันมา
มีเต็มเลยเนี่ยสามด้าน
เป็นอย่างนี้ของมันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
มันยังมันยังไม่แก้ไงมันต้องมันต้องมีไอ้ก้อนกลมๆอยู่ด้านบนสามอันก่อน
แล้วแก้แล้วมันได้อะไร
นะ เป็น quest โลกเลยนะ
แค่ละ ยาวไม่เอา
มึงรู้ไหมใต้ใต้น้ำพุทางเดินอ่ะมันมีมันมีทางเดินอยู่นะเว้ย
ไม่รู้ ยาวแล้วขี้ขี้เกียจเล่นไม่เอา
ไอ้ quest มันค่อนข้างงงอยู่ ให้กูพาทำเลย เดี๋ยว
อ้าวทำแล้วเหรอเนี่ย
ยัง ต้องต้องมึงถึงทำได้กูกด activate ไอ้ตัวนี้ไม่ได้
มีหลายอันเกินอ่ะ อะไรเนี่ย
แล้วก็ยิงยิงใส่นี่ไง ไปเอามายัง ยิงใส่เนี่ย ไอ้ที่ลอยอยู่เนี่ย
運命の虚栄。踊りなさい。
เอาใส่ เป็นบรรยากาศตอนไหนวะเนี่ย
คือไม่มีโมนา
นี่ใส่อะไร ดำๆเลยเหรอ ม่วงๆนะ
ใช่
ใช้อะไรยิง
อืม ไปเอายังไอ้ที่อยู่เสา ยิงใส่ม่วง
ชาติไหนมันตายเนี่ย
ๆกดค้างดิ
แค่นี้ แต่จบละกลับ
ยัง ยังแก้แก้แก้ puzzle ฟองน้ำก่อน ตีตีมาตามลำดับตัวที่อยู่ข้างบนนะ
บนไหนอีก นะ มันก็บน
อ่านี้ก่อนก็ได้
บนหมดไม่ใช่เหรอ
มันยังไม่เสร็จไงมันต้องแก้ไอ้ตัวนี้ก่อนเนี่ย
ตัวอะไร ตัวเอาเอาง่ายๆตัวตัวใหญ่ตัวเล็ก
ไอ้
ตรงนี้เหรอ
ไอ้ตัวนี้ยิงตัวเล็กก่อนยิงตัวเล็ก
เออก็จบ ตัวบนอะไรไม่เข้าใจโอ้โห
มันไม่ใช่ตัว puzzle ตรงนี้ puzzle ตรงคราวที่แล้วอ่ะมึงยังแก้ไม่เสร็จ
เอาเหรอ เสร็จแล้วเนี่ย ยิงมันตายก็จบแล้วเนี่ย
ยัง
จบแล้ว
ยัง
เนี่ยมันจบแล้ว เห็นไหมจบละ
ยัง มึงเล่นไม่ผ่านเนี่ย เอาอย่าไปตีมันสิ
ทำไม ตีแล้วทำไม
เอา skill E ยิงมันอ่ะมันถึงเคลื่อนที่ได้
เอ้า ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ
ก็ต้อง genius หน่อยวุฒ genius หน่อย
แล้วยิงไปไหนอะ
เออ ยิงให้สองลูกเนี้ยมามาผสมกัน ตรงกลาง
ชาติไหนมันจะไปถึงเนี่ย แล้ว
อ่าใหญ่ขึ้นแล้วอย่าเพิ่งตีนะเว้ย
แล้วไงต่อ
แล้วก็ลากมาไว้ตรงกลางเนี่ย มึงเห็นวงกลมที่อยู่รอบๆวงน้ำฟองน้ำไหม ให้ไอ้สองเครื่องเนี้ยมันมันอยู่ในวงกลมอ่ะ
ก็อยู่แล้วนี่
ยัง
นี่ก็อยู่เต็มวงเลยเดี๋ยวเต็มวงเลยเนี่ย ไม่อยู่ตรงไหนอะ
เนี่ยวงวงไอ้ตัวนี้ดิเฮ้ย
อ๋อวงสองอันไม่ใช่เหรอ
หมายถึงสองอันเนี้ยให้มันอยู่ในวงอันเนี้ยอันเดียว
สอง
แล้วมึงจะยิงไปนู่นทำไมมึงก็ยิงไปนี่สิ
สองอันไหน สองอันไหน
นะ ไอ้ตัวแท่งไอ้เนี่ยที่มีอยู่ข้างบนเนี่ย
เนี่ย เนี่ย
เอออันนั้นกับตัวที่กูยืนอยู่อะ ให้วงกลม วงกลมของไอ้ฟองอันเนี้ยมันมันครอบไปสองเครื่องเนี้ย
แค่สองเครื่องเหรอ
เออทั้งสองเครื่องเอ้ยมีสามตัวดีกว่ามีตัวมีตัวนี้ด้วย
มันก็ มันมี มันครอบอยู่แล้ว
ถ้ามันครอบสามตัว
มันครอบอยู่แล้วนะ
ยัง ดูยังไงครอบเนี่ย
เอ้า นี่ไง วงมันเนี่ยเนี่ยวงมันอยู่เนี่ย เนี่ย
และไอ้สองเครื่องนี้ล่ะ
ไหน มันครอบแล้ว
ไอ้สองเครื่องนี้ไง <laughs> มันยังไม่ครอบเลย
ครอบแล้วมึงไม่เห็นวงมันไง
เห็น
เนี่ยมันครอบแล้วมันอันนี้มันมุดไปใต้ดินไง เนี่ยมุดไปใต้ดินมันครอบไปแล้ว
ยังไม่ครอบ
ก็มันมุดไปใต้ดินแล้วไงไม่เห็น
<laughs>
เนี่ยไม่เห็นเลย เนี่ย
มันไปไงวะ
นะ นี่กระตูตามวงมันไม่ไม่เห็นไม่เห็นวงเลยเนี่ยเนี่ย มันครอบนะ
ก็มันไม่ครอบไง
มันครอบครอบมันเป็นยังไงอ๋อ
มึงก็ดึงดันมันไปอีกดิ
ก็ดันไปแล้วเนี่ยมันไม่ไปไง มันไปอยู่แต่มันไม่ได้
ดันมาด้านนี้ไม่ใช่ดันไปด้านนู้น
อ๋อแนว
ไม่ผ่าน
มันต้องตีมันหรือเปล่า
ก็ผสมให้วงมันใหญ่ขึ้นก่อน
เองมั่ว มึงมั่ว
ไอ้
เองมั่ว
ไอ้สัญลักษณ์ข้างบนน่ะก็คือลำดับลำดับที่มันต้องโดนฟองน้ำมันต้องโดนมันต้องโดนทีเดียวอ่ะพร้อมกัน
มึงมั่วมั่ว มันเข้าวงแล้ว
มัวอะไรกูผ่านแล้ว
มันมันเข้าวงแล้วมันแค่มันแค่ตาถั่วบอกไม่เข้าวงเฉยๆ เดี๋ยวไปดูความจริง
ยังอันนี้ก็ยัง
ความจริงเนี่ยเขา
อันนี้ก็ยังไอ้เหี้ย
เดี๋ยวทำให้ดูเนี่ยโอ้โหเนี่ย
ไม่เข้า
เห็นไหมเห็นไหม
เอ้ยเข้าอะไรวะ
เห็นไหมบอกแล้ว บอกแล้วมั่วโอ้โห ดูดูเองก็เข้าแล้ว
ไปอีกสองที่ อีกสองที่
ดูกี่รอบ ดูกี่รอบก็เข้าแล้วเองบอกไม่เข้าไม่เข้าไม่นั่นแหละโอ้โห ตาตาตัวเองแหละถั่ว
ไอ้เหี้ย
ก็บอกเข้าแล้วเข้าแล้วไม่บอกไม่เข้าอะไรวะ ไม่รู้จะแก้ไงนะ
คราวนี้ไม่ต้องเอาผสมกันวงมันใหญ่ไม่พอ
ฮะ ไม่ต้องเอามาผสมกัน
อืม
ผสมไปแล้วไง
ก็ reset ไง
อ๋อ นานเกิดยังวะ
ไอ้ฟอง ไอ้ฟองเนี้ยไม่ต้องไปยุ่งแต่ไอ้ฟองเนี้ยขยับให้มามาครอบไอ้สองตัวเนี้ย
ต้องแตกพร้อมกันไหม อ๋อสองหนึ่งสองโอเค เอ้ย
ไม่ถึง เห็นไหมไม่ครอบอ่ะไม่ถึง
เฮ้ยอย่าเถียงนะ คนที่ผิดพลาดไปแล้วพูดอะไรไม่ได้
<laughs>
คนที่ผิดพลาดไปแล้วพูดอะไรไม่ได้
เอ้ยกูเล่นผ่านมาแล้ว
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกันแล้ว
เชื่อในประสบการณ์สิ
เมื่อกี้ยังเถียงกันเลย เมื่อกี้ยังเถียงกันเลยใครผิดเมื่อกี้
<laughs>
ไม่เอาเอาตีมอนเหรอ เอาสลาม
ฮะฮะ
สลามน้ำ
งงอยู่มันอะ
มาจากไหนวะ อ่ามาอีกตัวนึงอยู่ไหนฮะ
มาสุดท้ายแล้ว
ไหนฮะอ๋อ
ไปไหนวุฒ
มองไม่เห็น อ๋อ อ๋อ โมวแต่ดันลูกโป่งลืมเลย ลืมว่าต้องกดอันนี้ด้วย เอาอะไรอันนี้อันไหนแตกก็ได้เหรอ
ฮะ
ทำอันไหนพังก็ได้ใช่ไหมเนี่ย
เอ่ม อันไหนก็ได้
สองหนึ่งโอเคเข้าใจแล้ว
มีสามด้วย
อ้าวสามทำไงอ่ะ อ๋อแตกเคดัน
ไอ้ลำดับข้างบนก็คือ เวลาฟองน้ำมันแตกอ่ะมันจะกระจายออกไปนะ ให้ ให้ตัวที่สองมาโดนก่อนตัวที่สามแค่นั้นแหละ
พูดมากอ่ะโอ้โหอธิบายช้าโอ้โหจนเสร็จไปแล้วนี่
เออ เหี้ย
เสร็จแล้วเหรอ
ใช่ไปเอาของตรงกลางมา
เอ้ามันเห็นไม่ขึ้นเอาของนะ เก็บ ได้เดี๋ยวว่า
แล้วเข้า cutscene
เอ๊ะ จุดน้ำนี้จุดน้ำนี้ก็ไม่ใช่สมบัติหรอกใช่ไหม หน้าตาดูไม่เหมือนสมบัตินะ
เข้า cutscene
ฉันก็ว่างั้นมันจะง่ายมันจะไปง่ายขนาดนั้นได้ยังไงมันคืออะไรกันแน่ เออบางทีมันอาจจะเป็นกุญแจกุญแจสำคัญในการสยบราชาปีศาจก็ได้นะ ไม่แน่อาจจะถูกเก็บไว้ที่นี่ก็ได้ ไม่รู้มันคืออะไรอะ อะไรนะ
ต้องเผลอ
<laughs> เจอแล้วแย่แล้วไง งั้นพวกเราก็เป็นขโมยไปซะแล้วสิแต่พวกนั้นกู เรารีบเอาของกลับไปคืนเถอะนะ เอ๊ะอะ ใครมาเนี่ย แย่แล้วเจ้าของกลับมาแล้ว
ซีนี่แหละ
เจ้าของเมลูซิน ลูกครึ่งนี่หว่า ลูกเชื่อมันเลยที่แท้ก็เป็นลูก เมลูซินนี่เองทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ
เดี๋ยวมันจะซีนแล้ว
กุญแจ
ไปยิงแม่งเลย
กุญแจ จะกุญแจอะไรเหรอหรือว่ากุญแจนี่คือกุญแจ ก็ด่าไว้อะแคป P A H วิ
พี่น้อง
วิชา วิชา วิชาแน่ๆ
เออประมาณ
ไม่ใช่นะมันชื่อ ชื่อสลับกัน พาสิต พาสิตเหรอ ช่างเถอะไม่อ่านละเอจุดน้ำนี่คือ จุดจุดเมลูซีน เอ้าโอ้ยหมายความว่ายังไงเนี่ยจุดน้ำนี่คือเมลูซีนจะเป็นลิงแล้วเหรอ ตรวจสอบไปหมดแล้วสรุปสรุปมันคืออะไรกันแน่ เธอต่างหากที่เป็นเมลูซีนไม่ใช่เหรอ อ่านว่าไงวะ อ่านว่าไงอ่ะ P A H S B R ชื่อน้องอ่านว่าไงครับ
ไปดูดิ
ใช้ Google แปลภาษาเลย
อืม ภาษาฝรั่งเศสนะ
เฮ้ยเหมือนกันแหละ ก็จะได้ไปตารางแต่แบบคัดสิ่ง
ฝรั่งเศส
อ่ะ
พาซีฟ
พาซีฟเหรอ
อืม
ดูเกิล
พาซีฟพาซีฟ แล้วแต่จะ
พาซีฟ พาสโอเค พาซีฟ เอ็มเธอคือพาซีฟหรือว่าเธอชื่อ พาซีฟเดี๋ยวก่อนคำตอบของเธอต้องยิ่งทำให้ฉันงงกว่าเดิมแง่ๆฉันจะใจฉันตัดฉันตัดสินใจแล้วว่าจะเรียกเธอว่าพาซีฟดีไหม มิซาฟ <laughs> ไปดูสิ คาบิโตะทำยังไงดีฉันไม่เข้าใจความหมายของเธอที่จะสื่อเลย วันนั้นพูดอะไรกันแน่ ใช้คำว่าเขาเหรอ แล้วก็เปลี่ยนคำว่าเธอได้ไงเนี่ย เธอเข้าใจสิ่งที่พวกเราพูดใช่ไหม พาซีฟ จุดน้ำจุดนี้คุณคือกุญแจใช่ไหม พาซีฟเธอไม่ใช่เธอไม่ใช่มนุษย์ใช่ไหมโอ้ดูสภาพก็ไม่น่าจะไม่น่าใช่แล้วล่ะ ผ้าฉีก เธอดูไม่ขาดแบบนี้ล่ะไม่ค่อยดีมั้ง ฉันไม่ใช่มนุษย์ใช่ไหม เมลูซีน เอ๊ะอ่ะเดี๋ยวนะฉันรู้สึกเหมือนจะฟังออกแล้วพาซีฟหมายถึง ถูกต้องเมลูซีนหมายถึงปฏิเสธหมายความแบบนี้ใช่ใช่ไหม พาซีฟพาซีฟ เอ้ยใช่เธอไม่ได้ชื่อพาซีฟขอโทษขอโทษนะ ฉันคิดผิดซะแล้ว พาซีฟชอบ เธอชอบชื่อนี้เหรอ พาซีฟ พาพากูอ่านมั่วเนี่ยหาเนี่ยเนี่ย ดีจังเลยงั้นก็เรียกเธอเรียกเธอด้วยชื่อนี้แล้วกันนี่ฉันชื่อไพมอนส่วนนี้คือพาบิโตะ ดีใจที่ได้พบเธอนะพาซีฟฉันไม่เคยเจอเมลูซูนแบบเธอมาก่อนเลย ไพมอนพาซีฟทาบิโตะพาซีฟ เอ่อ งงติ๊กกระเดิมเลยเนี่ย เอ็นเจ็ด ไม่อ่านอะไรโอ้โหอะไรมาเนี่ยเมลูซีน ปฏิเสธเหรอเกาะ แย่แล้ว เมลูซีนตอนนี้ ปกป้องตอนนี้เกาะแย่แล้ว แล้วเธออยากจะปกป้องมัน ไพมอนทาบิโตะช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 ะ ช่วยด้วยเหรอ อืมครั้งนี้ห้ากรัมเออเธออยากให้ไพมอนกับวิโตะเต็มชะชะชะให้เกาะ <laughs> จะสองสองรอบกันเลยเชียร์เลยเนี่ย เชียร์อะไรไพมอน ชะชะชะ เมลูซีน อยากให้พวกเราช่วยช่วยเหลือ อาสิ ที่แท้คือช่วยเหลือนี่เองโชคดีไปโชคดีไป ถ้าเกิดจะให้พวกเราไปเต้นใส่เกาะสักสองสามรอบสักสองรอบนั่นก็งานหยาบเลย ชะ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  มีค่าตอบแทนไหมงั้นจะให้ช่วยยังไงล่ะ เป็น quest เหรอ ไม่เป็น quest เหรอ กุญแจกุญแจกุญแจจำนวน
เฮดโลกมันก็บอกอยู่
ไงต่อจำนวนกุญแจคือ กุญแจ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 สามดอก ภาษีกุญแจถนนหมองได้ กุญแจตาน้ำเหนือ กุญแจต้นหลิวออก เหนือใต้ โอ้ที่แท้ก็หมายความอย่างนี้ว่าอย่างนี้นี่เองฉันขอ ฉันขอฉันจดแป๊บนึง มีกุญแจทั้งหมดสามดอกแบ่งออกเป็นถนนสายหมอกทางใต้ ตาน้ำทางเหนือต้นหลิวทางตะวันออกแบบนี้เหรอ กุญแจกุญแจกุญแจ จัตุรัสตก ที่แท้จัตุรัส ทางตะวันตกจึงกุญแจ อีกสามดอก รวบรวมกุญแจทั้งสามแล้วไปที่จตุจัตุรัส ไพมอนเมลูซีนคาปิโตพาสซีฟ โอ้ไม่นะ พาสซีฟคือจะพูดเหมือนแบบ ไพมอนฉลาดกว่าฉันสิเอ้ยไม่ใช่หลงเลยเนี่ยคาปิโตฉลาดกว่าฉันสิทั้งนี้ ฉันกับคาปิโตฉลาดพอกันแท้ๆใช่เหรอ สรุปก็คือตอนนี้พวกเราได้กุญแจมาแล้วหนึ่งดอกดูท่าแค่หากุญแจอีกสองดอกก็พอแล้ว อินเดีย มันก่ออะไรครับ E R I N N Y E S เมลูซีน
อ่า
E R I N N S เมลูซีนพาสซีฟปกป้อง
ไม่รู้
เธอวางใจเถอะถึงจะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแต่พวกเราจะช่วยเหลือช่วยปกเคอปกป้องเกาะ E R I N N U Y E S เอง แต่ขอฉันอธิบายเพิ่มเติมเพิ่มอีกนิดนะพาสซีฟถ้าคือ เริ่มเจออะไรที่แบบ ดูไม่ไม่มีใครต้องการที่มีสีทองๆวับๆกลมๆหรือกล่องที่ดูแพงๆแล้วก็ ไม่มีใครต้องการแน่นะ ถ้าบอกพวกเราสักคำจะเลิศมากเลิศมากมา พาสซีฟลูบหัวอย่างไม่ค่อยเข้าใจ ทั้งยังกระโดดสองสามทีอย่างมีความสุขจากนั้นก็รีบวิ่งจากไป อ่ะจู่ๆก็วิ่งไปซะแล้วดูท่าจะมีเรื่องด่วนซะนะบิโตะตอนนี้พวกเราไปหากุญแจอีกสองดอกกันไหม ไม่ไปหาไม่ไปไม่ไป โอ้โหทำไมต้องพาเปิดเปิดรถด้วย
ไปไปไปดิไปดิ
กี่โมงกี่ยามเนี่ยทำไมต้องพาเปิดเพลงเปิดรถด้วย
นี่
แน่
นี่ไงนี่ไงกลมๆทองทองๆไม่เอาไปทำอะไรก็ไม่รู้
อ๋อนี่เหรอ
อยู่กูเนี่ย
อ๋อนี่เหรอแซมมอนต้องการกลมๆทองทองว่าเป็นแบม
<laughs>
ต้องการโดนัทเนี่ยเหรอมันเอาไปทำอะไรเนี่ย
จริงๆก็จริงๆก็หมายถึงมัวล่าแหละแต่ตกลงไอ้เหี้ยนี่มันเอาไว้ทำอะไรวะ
เอออันนี้ไว้ทำอะไรเนี่ย คิตตันมหัศจรรย์ที่มีคู่ทำนอง
เก็บเก็บมาตลอดทางแต่ไว้ทำอะไรก็ไม่รู้
บางอย่างอยู่ เออ อยู่อันนั้นเปล่า อะไรวะ ตัวเล็กกาน้ำชาเออ ไหน
อ่ะใช่ในการวิชา
ไม่รู้ เนี่ยอะไรเนี่ย นี่แบบปลดต้นไม้เนี่ยเหรอปลดต้นไม้แค่นี้เหรอ ฮะ
ตามอาวุธ
แค่นี้เหรอ ไหน
เออตรงนั้นแค่นั้นแหละ ยังเหลืออีกสองตรง
ไหนกล่องพี่
ทางนี้มาเดี๋ยวเจอปูรินะมูนวอล์ก
ไหนเพชรผม เพชรผมอยู่ไหน มันอยู่ไหนเพชรน่ะ ไม่ได้อะไรเลย
ยังยังไม่ใช่ตอนนี้
มันไม่ได้อะไรเลย โอ้ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
ได้ได้ได้เดี๋ยวจะได้ของดีตอนจบ
โอ้โหชาติไหนเนี่ยชาติไหนจบ อันนี้ อะไรวะ ตีนี้ ไม่ใช่หนังอะไรกัน
ปูรินะกูไม่ moonwalk วะ
มุมมองก็เหรอ
น้องไหล
อปักกะจวกิง
น้องไหลเฉย
花と酒を。
อปักจวกิง ฮีฮี ไหนเนี่ย โอ้โหลมแรงมากเลย ฮิวดิ
ๆนิว
เปล่า ขึ้นมาฮิวดิ
君に捧げよう。
เสียงดังเสียงดังเกินไปหรือเปล่าวะ ไม่ใช่มันขึ้นมาตบตบเฮ้ยทำอะไรกันน่ะเสียงดัง เออ
เนี่ยน้องไหลเฉยๆน้องน้องน้องไม่
เออ
moonwalk ให้
ปักชิบอกกิง เออใช้ตัวอะไรดี อะไรแล้วกัน มาทำไมตรงเนี้ย
เออ ภารกิจมันอยู่ใต้น้ำ
โอ้โห โอ้โหโอ้โห แรงต้านเยอะมาก โอ้โห
จะไปว่ายตัวขึ้นทำไมล่ะก็ดำลงมาสิ
ปักชิบอกกิง โอ้โห รวบรวมอนุธาตุยี่สิบสามไปดิ เป็น quest ที่ไม่ต้องทำอะไรเลย อ่าทำอยู่นี่หว่านะว่าไม่ได้ทำ
ไม่มาปิดอันนี้ก่อนละวุฒมันจะได้ไม่มีลมต้าน
ไม่เป็นไร การอยู่เราแข็งแกร่งโอ้ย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  อยากจัด
ไหลอย่างเดียวเลย
โอ้ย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 อย่าไปไหน ปักชื่อจริง เอ้ายัง โอ้ยอยู่ตรงไกล ไหนเพื่อนนะ คนนั้นฮีดิ
美しい宝、嬉しいですね。
ไหลเฉยๆ ดำลง แล้วก็มาตีก้อนกลมๆเนี่ยแหละ
โอ้ไป ใช่ที
ฮะใช่หอย เนี่ยมันจะตีเรามาอยู่เราก็กดหอยค้างไว้รอสวน แต่กูทำ damage ไม่ได้กูไม่ใช่เจ้าของห้อง
ไหนหอยไหน ไหนว่าหอย
ปั๊บ ก็ตี
เออเออเออโดนสวนอย่างเดียว เราตีไม่ได้อะ
โดนสวนอย่างเดียวเลยวุฒกู เข้าไปรับ damage ล้วน
เดี๋ยวละ สุดท้ายละ ถึงไหมเอาไปยิง ไปยิงเองอ่ะ ไปสวนมันอ่ะ
ๆเดี๋ยวกูว่ายหนีละ บอกแล้วไงสวนไปก็ทำ damage ไม่ได้
ได้ มาดิ
ไม่ใช่เจ้าของห้องทำไม่ได้
จบยัง
มาเลยฝั่งนึงดำมาเนี่ยแหละ
รู้สึกว่าใต้น้ำจะสนุกลงแล้วนะ
ยังไม่ต้องขึ้น
หรือว่าการกำจัดมลทินจะช่วยอ่านไม่ทัน อยู่ไหนอะ
นี่ไง
อ่านไพมอนไม่ทันเลย
วิ่
เอ้า อันนั้นไม่ได้เก็บเหรอ
ยังยังยังแก้นี้ก่อนเดี๋ยวได้เข้าไปเก็บหรอก
ก็มาดิครับ แก้ลมเหรอ ไปไหนเนาะ ผมไปเอานั่นใช่ไหม
เข้ามาข้างในไง เห็นตัวอะไรนอนอยู่ไหมเนี่ย
น้องไง
<laughs> เห็นอะไรนอนอยู่ไหมเนี่ย
พาชิปวิชา ดูนั่น ดูนั่นเร็วเข้ามีวิชาบนี่เห็นไหมชื่อสลับกันไงวิชาพา พาชิปวิชาบโอ้โห อยู่ข้างขั้นบูชามันหลับอยู่หรือเปล่าอ่ะพวกเราต้องระวังหน่อยนะ เอ๊ะที่นี่ทำไมถึง ที่นี่ถึงไม่มีกุญแจหลักหรือว่าแท่นบูชานี้จะถูกเปิดใช้งานไปแล้ว อย่าบอกแต่ว่ามีคนแย่งกุญแจไปนะไปนะ โอ้ เสียงคำรามด้วยความเกรี้ยวกราดกดกดเขี้ยว แย่แล้ววิชาตอนนี้ตื่นแล้วพวกเราต้องรีบเผ่นกัน
ไม่ได้เพนอะได้สู้
วิชา วิชาที่อยู่ข้างๆแท่นบูชาตื่นขึ้นอย่างโซซัดโซเซ ตาสองข้างของมันเต็มไปด้วยความโกรธและความมุ่งร้าย พวกคนรีบร้อนว่ายขึ้นฝั่งแต่แต่มันกลับไล่ตามอยู่ข้างหลังอย่างไม่หยุดหย่อน ใช้เมาส์คลิก โอ้ต้องสู้เหรอ ตามมาแพ็คเอ้ยหลงคนแล้วตามมา เดโกตะ ตามมาเดโกเนเดโกตะ
部外者禁止。
ทำไมเราเราทำไมเราต้องมาตีน้องเลยอ่ะ
ついていきます。
ไม่ไม่ไม่น้องไม่ตายหรอก
มันปล่อย skill ได้ไหมเนี่ย คงไม่มีโอกาสได้ปล่อยจะไม่โดนแช่แข็งขนาดนี้ หรือไม่มีไม่มีโอกาสได้แบบลดอะไรวะ มานาเรา โดนแช่แข็งขนาดนี้ ดูหางดิ เอ้าไม่ใช่ตัวเดียวกันเหรอ อ๋อครอบครัวน้องหรือเปล่า passive จะโผล่มาจากตรงไหนกันเนี่ย หายไป passive อ่าเอาเป็นว่ารีบออกมาให้ห่างจากวิชาตัวนั้นเถอะมันอันตรายมากนะ ไพมอนจะดี passive อันตรายเมลูซีน passive ยื่นมือออกไปลูบหัววิชาร์ทำให้วิชาร์ที่กำลังกดเกี้ยวย่อตัวลงอย่างว่าง่าย มันอ้าปากและคายหยดน้ำใสดังคริสตัลออกมาหลังจากนั้นก็หันหลังกระโดดลงลงน้ำไป กุญแจกุญแจ passive ว้าววิชาร์ตัวนั้นมอบกุญแจให้เองงั้นเหรอคิดไปถึงเลยมันจะฟังคำพูดของเธอ ของสีฟ้าของดีกุญแจปกป้อง ของสีฟ้าก็คือวิชาร์ตัวเมื่อกี้ passive ว้าวมันกำลังช่วยเธอปกป้องกุญแจอยู่เธอเป็นเพื่อนกับวิชาร์ตัวนั้นเหรอ passive ของสีม่วงแย่งกุญแจของสีฟ้า สลบไป ของสีม่วงใครอีก ใครอีกนั่น ของสีม่วงของไม่ดีของสีฟ้าไพมอน คาบิโตะของดี ของสีม่วงของไม่ดี
ของดี
ของสีฟ้าไพมอนคาบิโตะของดี เออเอาเถอะถึงจะฟังออกว่าเธอกำลังชมพวกเราแต่ไม่รู้สึกแปลกๆแฮะ ของสีม่วงแย่มากอ่านชื่อเกาะอะไรไงครับ ในโกตะชื่อเกาะเกาะว่าไง
<laughs>
ลิงเย็ด
กูไม่ได้เรียนภาษาฝรั่งเศส
อ่านไม่ออก ข้อมูลเขาออกอ่านออกกันได้ไงเนี่ย เมลูซิน
แต่รากศัพท์มันก็คล้ายอังกฤษแหละ
อรินเอรินเอรินเยียด เอรินเยส อ่านมั่ว ของสีม่วงแย่มากเมลูซินมาก
อ๋ออ๋อไอ
ต่ออะไร
ออกออกเสียงประมาณนั้นแหละแต่ช่วงช่วงตรงกลาง มันออกเสียงเป็นแบบอื่น
เอริ เอรินเยีย
เป็นชื่อต้นไม้
เอรินเยีย เฮ้ย น่าไงต่อมันพูดต่อตัวเองรู้ใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ เออเกาะเอรินแล้วกันง่ายๆเอริน ของสีม่วงเยอะมากเอรินเมลูซีนมาก เอาเถอะฉันนี่ดูเป็นเมลูซินที่พิเศษที่สุดเท่าที่ฉันเจอมาเลยนะเนี่ยจริงสิเมลูซินที่ฉันจำได้ส่วนมากท่านไปอยู่ใน นครว่าการฟอร์ฟอร์เทนก็อยู่ในหมู่บ้าน เมลูซี แล้วทำไมเธอถึงอยู่อยู่ที่นี่ล่ะ นครว่าการฟอร์เทนหมู่บ้านเมลูซี เธอดูเหมือนจะสับสนมากเลยนะ หรือว่าไม่เคยได้ยินสองสองสองชื่อนี้มาก่อน นครว่าการฟอร์เทนเมลูซีนหมู่บ้าน เมลูซีเมลูซีน อ่า เอรินพาซีบ้านเกิด เดี๋ยวนะฉันจะบอกว่านี่คือบ้านเกิดของเธอเหรอเธอกำลังปกป้องบ้าน